ฟังธรรมะก่อนนอน ผ่อนคลายหลับสบาย ใจที่ยังติดข้องติดขัด กังวลในเรื่องราวต่างๆ ที่จิตของเรามันเหนื่อยมาทั้งวัน ให้วางมันลงเสียก่อน ให้จิตมันได้พักผ่อน แล้วให้จิตเขาได้พิจารณา กับข้ออรรถข้อธรรมที่จะเล่าต่อไปนี้ เพื่อความผาสุกของชีวิต และเพื่อความสงบสุขของจิต สมุทัย มีความอยากทีไรก็มีความทุกข์เกิดขึ้นมาทุกที ท่านถึงสอนว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าจะล้างตัณหาให้เด็ดขาด จะละสมุทัยได้เด็ดขาด ต้องรู้ทุกข์ ท่านถึงบอกว่า รู้ทุกข์เมื่อไหร่ ก็ละสมุทัยเมื่อนั้น ความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากใจเรายอมรับสภาวะที่เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเรารับได้ก็ไม่ทุกข์มาก ยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์มาก อย่าว่าแต่สภาวะของทางเลวเลย แม้แต่สภาวะทางดีก็เหมือนกัน ถ้ายอมรับยังไม่ได้ ว่ายังไม่ดีพอ ยังไม่สุขพอ ยังไม่รวยพอ ยังไม่มีอำนาจพอ ยังไม่ได้มรรคผล ตอนนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็อยากให้มี ของที่มีแล้วอยากให้หายไป ก็ทุกข์แล้ว สุดท้ายมันมาทุกข์ตรงไหน ทุกข์ตรงอยากนั่นเอง อยากไม่แก่แล้วมันแก่ อยากไม่เจ็บแล้วมันก็เจ็บ อยากที่จะไม่ตายแล้วมันก็ตาย อยากจะหนุ่มอยากจะสาว แล้วมันไม่หนุ่มไม่สาว ถ้าอยากแล้วมันไม่ได้ก็ทุกข์ มีความอยากก็ทุกข์ เรามาเรียนทำวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งใจมันยอมรับความจริงว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมก็ตาม จะเป็นนามธรรมก็ตาม มันไม่อยู่ในอำนาจบังคับได้จริง ถ้าใจยอมรับได้ว่ารูปธรรมอย่างนี้มีอยู่ก็ยอมรับได้ รูปธรรมนี้จะหายไปก็ยอมรับได้ นามธรรมอย่างนี้มีอยู่ก็ยอมรับได้ นามธรรมอย่างนี้หายไปก็ยอมรับได้ รูปธรรมนี้เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ยอมรับได้ นามธรรมอย่างนี้เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ก็ยอมรับได้ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นจะตั้งอยู่หรือจะดับไป ถ้ายอมรับได้ก็ไม่ทุกข์มาก ถ้ายอมรับไม่ได้ ใจมีตัณหาอยากให้เป็นอย่างอื่นก็ทุกข์ ความอยากมีหลายอย่าง เช่น ของไม่มี อยากให้มี ของมีแล้ว อยากให้คงที่คงอยู่ตลอดไป หรืออยากให้หายไป มีความอยากทีไรก็มีความทุกข์เกิดขึ้นมาทุกที ท่านถึงสอนว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เรามาเรียนเพื่อให้เห็นความจริงว่า สภาวะทั้งหลายล้วนแต่เป็นของที่ห้ามไม่ได้ บังคับไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจ ดูอย่างนี้เรื่อยไป ดังนั้น อะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับได้ จะแก่ก็ยอมรับได้ จะเจ็บจะตายก็ยอมรับได้ เพราะถ้าใจมีความอยากทีไรก็มีความทุกข์เกิดขึ้นมาทุกที อยากเป็นหนุ่ม อยากเป็นสาวเร็วๆ แต่พอสิวขึ้นไม่พอใจ จะเอาด้านเดียว อีกด้านหนึ่งไม่เอา จะเลือกเอาแต่ด้านที่พอใจ เป็นสาวขึ้นมาก็ต้องมีสิว ไม่เป็นสาวก็ไม่มีสิว ใจมีความอยากเมื่อไหร่ ใจก็มีความทุกข์เมื่อนั้น ความอยากเกิดจากความไร้เดียงสา ไม่รู้ความจริง ไม่เห็นความจริงของชีวิต ของธาตุ ของขันธ์ ของกายของใจ ของรูปของนาม ว่าล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง ล้วนแต่เป็นของทุกข์ ล้วนแต่เป็นของบังคับไม่ได้ ดังนั้นวิธีต่อสู้ ถ้าจะสู้ให้เด็ดขาด ก็ต้องสู้จนเกิดปัญญา เห็นความจริงของธาตุของขันธ์ ของกายของใจ ของรูปของนาม ถ้าเห็นความจริงได้อย่างนี้ ว่ารูปนามนี้เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เห็นอย่างแจ่มแจ้ง ความอยากจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว รู้ว่าต้องแก่ มันแก่ก็เป็นเรื่องธรรมดา รู้ว่าต้องเจ็บ มันเจ็บขึ้นมาก็ธรรมดา รู้ว่าต้องตาย จะตายขึ้นมาก็ธรรมดา รู้ว่าต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ถ้าพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักก็ธรรมดา รู้ว่าจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่รัก ไม่สมปรารถนาเป็นคราวๆไป พอมาเจอสิ่งที่ไม่รัก ไม่สมปรารถนา ก็ยอมรับได้ ก็เป็นธรรมดา เห็นไหม ใจมันเข้าถึงธรรมดา เมื่อไหร่เข้าถึงความเป็นธรรมดา ใจก็พ้นทุกข์แล้ว ใจไม่ดิ้นแล้ว ฉะนั้นถ้าอยากละตัณหาได้เด็ดขาด ต้องมีปัญญาเห็นความจริงของรูปของนาม ของธาตุของขันธ์ ว่าเป็นไตรลักษณ์ การเห็นรูป นาม ธาตุ ขันธ์ ว่าเป็นไตรลักษณ์ เป็นตัวทุกข์ ไม่ใช่ของดีของวิเศษที่น่ายึดถือ นี่แหละเรียกว่า รู้ทุกข์แจ่มแจ้ง ผู้รู้ทุกข์แจ่มแจ้ง ย่อมมีวิชาล้างอวิชชาได้ รากเหง้าของตัณหา ก็คืออวิชชานั่นเอง ถ้าล้างอวิชชาได้ ก็จะล้างตัณหาได้เด็ดขาด ตัณหาไม่เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าล้างอวิชชายังไม่ได้ เรายังเห็นว่า กายนี้ใจนี้เป็นของดีของวิเศษ ยังรักมันอยู่ ห่วงแหนมันอยู่ มันก็เกิดความอยากขึ้นมา ยังรักกายอยู่ กายแก่ก็ยังไม่อยากแก่ กายเจ็บก็ไม่อยากเจ็บ กายตายก็ไม่อยากให้ตาย จิตใจก็เหมือนกัน อยากจะเอาแต่ความสุข อยากจะเอาแต่อารมณ์ประณีต ไม่เอาความทุกข์ ไม่เอาอะไรที่หยาบๆ นี่เพราะไม่เห็นความจริง ถ้าจะล้างตัณหาให้เด็ดขาด จะละสมุทัยได้เด็ดขาด ต้องรู้ทุกข์ ท่านถึงว่า รู้ทุกข์เมื่อไหร่ ก็ละสมุทัยเมื่อนั้น อัตโนมัติเลย อันนี้ล้างแล้วล้างเลย ล้างแล้วไม่ต้องล้างอีก แต่ถ้าใจรู้ทุกข์ไม่แจ่มแจ้ง ตัณหายังเกิดอีกเป็นคราวๆ อันนี้ต้องสู้ด้วยสติปัญญาแล้ว เพราะไม่มีวิชาไปต่อสู้ วิชาคือความรู้อริยสัจ ไม่มีวิชาพอก็สู้ด้วยสติ สู้ด้วยปัญญาไปซะก่อน เช่น ความอยากเกิดขึ้นในใจ รู้ทัน ความอยากจริงๆก็เป็นตัณหา ตัวตัณหานี้จริงๆ องค์ธรรมของมันก็คือโลภะนั่นเอง แต่โลภะนี้ทำหน้าที่สองหมวก หมวกหนึ่งทำหน้าที่ของกิเลส อยู่ในกองทุกข์ อีกหมวกหนึ่ง ทำหน้าที่ของความอยาก คือตัณหาอยู่ในกองสมุทัย ดังนั้น ตัวโลภะนี้กินสองตำแหน่ง ถ้าโลภะธรรมดา โลภะอ่อนๆ ก็อยู่ในกองทุกข์ ให้รู้มัน ถ้าโลภะที่แรงขึ้นมา ก็เป็นตัณหา ถ้าแรงถึงขีดสุดเราเรียกว่า อุปาทาน ซึ่งก็คือโลภะเหมือนกันที่มีกำลังแรงกล้า ถ้าเรามีสติรู้ทันตัณหาที่เกิดขึ้น ตัณหาก็ดับได้ แต่ดับได้ชั่วคราว เหตุของตัณหาคืออวิชชายังอยู่ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นใหม่ อย่างพวกเราบางคนไปเดินช้อปปิ้ง เห็นโทรศัพท์แบบใหม่ๆ ก็อยากได้ อยากได้ก็รู้ทันใจที่อยาก ความอยากก็ดับไป หมดความอยากหันไปดูอีก อยากอีกแล้ว ดังนั้นถ้าสู้ด้วยสติต้องสู้กันเป็นคราวๆ พอมีสติรู้ทัน ตัณหาก็ดับ ขาดสติ ตัณหาก็เกิดขึ้นมาใหม่ มาเป็นคราวๆไป ไม่ถาวรหรอก ต้องล้างอวิชชาให้ได้ ถึงจะล้างตัณหาได้ถาวร การดูจิตที่มีความอยาก แล้วโลภะดับนั้น ที่จริงเป็นเพราะเหตุของโลภะดับ ถึงจะไม่มาดูจิตก็ดูของอื่น โลภะตัวนี้ก็ดับเหมือนกัน แต่การที่เราย้อนมาดูจิตได้ประโยชน์ตรงที่ เห็นเลยว่ากิเลสเกิดขึ้นแล้ว กิเลสหายไป ตรงนี้ได้ประโยชน์ในการภาวนา ความจริงหันไปดูของอื่นก็ได้ เช่น กำลังอยากได้มือถือ จูงลูกไปด้วย ตัวลูกอยากได้ของเล่น มัวแต่หันไปดูลูก ไม่ได้ดูมือถือ ความอยากได้มือถือก็ดับ เกิดความอยากตีลูกขึ้นมาแทน กิเลสเองไม่ใช่วิเศษอะไรนักหนา ตัวเองก็เกิดดับ มันเกิดเพราะเหตุ ถ้าไม่มีเหตุมันก็ดับ แต่การที่กิเลสเกิด แล้วย้อนมาดูกิเลสในจิตนี่จะดี เอาไว้ภาวนา ต่อไปเราจะเห็นเลยว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานั้น เป็นของชั่วคราวทั้งหมด สุข ทุกข์ ดี ชั่ว เป็นของชั่วคราว ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เราไม่ทุกข์หรอก การย้อนดูจิตใจของเราเป็นเรื่องดี เพราะกิเลสเกิดขึ้นที่จิต กุศลเกิดขึ้นที่จิต มรรคผลเกิดขึ้นที่จิต ไม่ได้เกิดขึ้นที่อื่น หัดมาดูตรงนี้บ่อยๆ อกุศลจะได้หายไป กุศลจะได้เจริญขึ้น มรรคผลจะได้เกิดขึ้น